ทางเข้าที่ดิน จะมีหลายทางนะครับ อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ อีกทางหนึ่ง ห่างจากตัวหาดใหญ่ประมาณ 17 กิโลเมตร นะครับ 17 กิโลเมตร แล้วก็เดินไปนะครับ ตรงนี้รถมันเข้าไปได้นะครับ พอดีเอารถคันนี้มา ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 300 เมตร ครับ 300 เมตร
ย้ายเลยอ่ะ
มันห่างจาก อะไรนะทะเลสงขลา กี่เมตรก็
นี่ทะเลสาบเนี่ย
ประมาณกี่เมตรครับ
ผมก็ไม่แน่ใจคุณหรอก
คือห่างจากทะเลสาบสงขลาประมาณ
ไม่เกิน100 เมตรนะว่าตรงนี้
ครับประมา
100 เมตร
ณไม่เกิน 250 เมตรนะครับไม่เกิน 250 เมตร ทะเลสาบสงขลานะครับ ข้างหลังที่ดิน ติดกับคลองกว้างมาก ชื่อคลองทอนสำโรงนะครับ ส่วนที่ติดคลองประมาณ 80 เมตรได้ นะครับ นี่เราก็จะเดินไปดูที่ดินนะครับ นี่บรรยากาศที่ไปถึงที่ดินนะครับ
ดูนู่นไม้บนนู้น ดังนี่ไม้หนู
ครับ ครับ นี่ครับเข้าได้ ตรงนี้ก็มาครับเมื่อกี้นี้ครับที่ทางเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้จะมีบ้านของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่หลังสองหลังนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของคนในหาดใหญ่ นะครับ
แปลงเนี้ยพี่ใช่ไหม พิกัดจริงๆนี่ไหม
ใช่ครับนี่ครับ มองไปตรงนี้นะครับ นี่ครับน้ำตรงนี้ครับนี่ตรงนี้คือทะเลสาบสงขลานะครับ
บอกต้องบอกที่นี่
ครับ สงขลา น้ำ แล้วน้ำมันท่วมมาฝั่งนี้ไหม เคยท่วมมาฝั่งนี้ไหมครับ
จะมาจะทวงตัวมดตรงนี้
อ๋อ
มันจะขึ้นเล่ถ้าน้ำไหลมันก็ล่นไป
บ่อยไหมครับบ่อย ไหม บ่อยไหม
ครับ
น้ำท่วมบ่อยไหมแถวเนี้ย
ไม่บ่อยแล้วพี่เพราะมันมีคลองใหญ่อะตอนนี้
อ๋อ
ช่วงนี้น้ำจะไม่เคยท่วมเลยเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนนั้นน้ำเล็กไม่ทันมันก็มีมั้งน้ำแต่ว่าดูน้ำมา แต่ว่าก็ตุ้มสูงก็ไม่ท่วมเลย
ครับ อ๋อที่ดินมาถึงก็ตรงนี้เนาะ
เนี่ยพี่ประมาณเนี้ย
โอเค
ขึ้นโค้งมานู่นเลย
นู่นน่ะพี่สุดคลองอ่ะของพี่อ่ะ
ครับครับ โอเคที่ดินครับประมาณนี้ ที่ดินนะครับที่ดิน ห่างจากทะเลสาบ สงขลาตรงนี้เขาเรียกว่าทะเลสาบสงขลานะครับแค่ประมาณ250 เมตร นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นถนนที่มานะครับ ที่มา จากที่ดินตรงนั้น นี่ครับเป็นถนนที่มานะครับห่างจาก ครัวนายกชื่อครัวนะครับชื่อครัวนายก หาดแหลมโพนะครับเป็นส่วนของ หาดแหลมโพนะครับ